สวัสดีครับ เดี๋ยวไปทำการซูมและแพนนะครับ แล้วก็มีเพิ่มเติมก็คือการลง คลิปกราฟิกกับลงเอฟเฟกต์และ อื่นๆอีกหลายอย่างครับ เดี๋ยวลองไปทำตามดูนะครับสำหรับมือใหม่ๆนะครับ เดี๋ยวลองเข้าไปที่ 16:9 นะครับ ไปเลือกวิดีโอแนวนอนมานะครับ ผมจะไปเอา วิดีโอที่ผมดาวน์โหลดเอาไว้ เอามาลง เอาฉากเอานี้ก็ได้ เนี่ยครับ ก็เป็นการนั่งคุยกันนะครับ นี่ครับเขาก็จะเป็นภาพถ้าเราตั้งกล้องถ่ายไว้อย่างนี้ก็ภาพก็จะ นิ่งอย่างนี้แหละครับไม่ไปไหนมาไหนแล้ว นี้เราจะไปทำการซูมและแพนนะครับก็จิ้มไปที่ตัววิดีโอนะครับ ก็เห็นสี่เหลี่ยมทับกันระหว่างกรรไกรกับลำโพงนี่ครับตรงกลางๆเนี่ยครับสี่เหลี่ยมซ้อนกันเนี่ย กดไปเลยจะขึ้น2กรอบมาอย่างนี้นะครับ กรอบแดงกรอบบนเนี่ยก็คือการเริ่มต้นของวิดีโอ ส่วนกรอบล่างก็คือการสิ้นสุดของวิดีโอนะครับ สมมุติ เราจะให้การเริ่มต้นของวิดีโอ โฟกัสมาที่ซูมแบบ เราก็ใช้นิ้ว จิ้มมาที่จอข้างบนเลยครับ2นิ้วนะครับนี่ครับขยายครับ ขยาย ให้แบบ ที่ให้เราที่แบบเราพอใจว่าโอเคเราจะเอาเท่านี้ เราก็ติ๊กถูกไปเลยครับ นะครับเขาก็จะค่อยสไลด์ลงไปที่ กลับไปจอปกตินะครับ นี่คือการซูมเข้า ซูมเข้าซูมออก ถ้าเราอยากได้การจบ แบบ เราก็ไปที่จิ้มไปที่ตัวกรอบล่างนะครับตอนจบ สมมุตินะครับเล็กๆหน่อยก็ได้ครับสมมุติ ครับเดี๋ยวเขาก็จะไปช่วงท้ายๆเลยนะครับจากใหญ่ก็ไปหาเล็กเลย ครับ เป็นการโฟกัสการซูมภาพ ซูมเข้าซูมออกครับ นี่ครับก็จะไปเป็นจอเล็กๆเราจะเอาเป็น ภาพสุดท้ายเป็นจอใหญ่ก็ได้ครับเนี่ยครับ แต่ไปเอาภาพด้านหน้ากลับกันก็ได้ครับแบบ จากเล็กไปหาใหญ่ก็ได้ครับนะครับ จากภาพเริ่มต้นนี่ครับ ขึ้นแดงๆนะครับก็คือเรากำลังทำกรอบแรกกรอบบนอยู่นะครับ ฉากเริ่มต้น ถ้าเราจิ้มกรอบล่างนี่ครับก็จะเป็นฉากสุดท้าย เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ฉากแรกนะครับการซูม ก่อนเล็กๆแล้วค่อยเข้าไปหาใหญ่ นี่คือการซูมและแพนนะครับ เสร็จแล้วก็จะไปที่แบบ เต็มจอเลยทะลุจอไปเลย ครับก็ลองไปทำกันนะครับการซูมและแพน วิดีโอ layer นี่ลงไม่ได้นะครับทำไม่ได้ทำได้เฉพาะวิดีโอตัวหลักนะครับ วิดีโอ layer จะสามารถทำได้เฉพาะการใส่กุญแจนะครับแล้วก็ดึงภาพเอานะครับ ทีนี้ ถ้าเราจะล็อกภาพอ่ะ นะครับเราก็กำหนดภาพของเราก่อนทั้งเริ่มต้นแล้วก็ ตอนจบนะครับ เราก็ใส่เครื่องหมายเนี่ยครับตรงเท่ากับนี่ครับ นี่จะขึ้นแดงล็อก กรอบทั้งสองกรอบไว้นะครับ ติ๊กถูกเลยครับ ภาพก็จะไม่ขยับเขยื้อน ภาพก็จะอยู่นิ่งนะครับ นี่คือการซูมและแพน ก็ลองไปฝึกทำกันนะครับถ้าเป็น layer วิดีโอ layer นี่ต้องใช้กุญแจนะครับ เดี๋ยวลองไปทำ เดี๋ยวเราไปใส่กราฟิกกันนะครับ วิธีใส่กราฟิก เราก็จิ้มตัดเลยนะครับแบ่งครึ่งก่อนนะครับ สมมติ แยกที่หัวอ่าน เราจะไปทำ อันแรกก่อน คลิปกราฟิกเนี่ยครับ ก็ไปเลือกดูเลยครับว่าเราจะใส่แบบไหนชอบสไตล์ไหนครับ เอาสมมุติผมจะใส่ ภาพฉากกระพริบสักหน่อยครับนี่ครับนี่ แล้วก็ติ๊กถูกไปเลยครับ สามารถล่นได้นะครับ เราก็จิ้มไปที่คลิปกราฟิกนี่ครับ เห็นไหมครับเหลืองๆมันทับภาพอยู่นะครับนี่ครับล่นได้นะครับว่าจะให้ออกมาแค่ไหน ล่นได้ยืดได้เต็มภาพได้เต็มเฟรมได้ครับ ก็ล่นดูนะครับ เนี่ยครับ หมดจะเอาแค่นี้ ลองดู นี่ ก็ลองไปใช้ดูนะครับคลิปกราฟิก แล้วก็ตัวบวกเนี่ยครับ ตัวบวกนี่ก็เป็นการเปลี่ยนภาพครับ นี่ เปลี่ยนภาพ เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนภาพสักภาพหนึ่งก่อน เอาผมใช้ ตัวนี้ตัวกระจายนะครับ ผมเลือกเบอร์ 1นี่ นี่กระจายไปหายไปหมดเลย อันนี้ก็ยืดได้เหมือนกันนะครับนี่ครับก็จิ้มไปที่ เอฟเฟกต์การเปลี่ยนภาพนะครับแล้วก็ จะให้เขาออกนานหรือไวขนาดไหนก็เลือกดูนะครับ ปกติก็เขาจะมา1 ครึ่งนะครับ 1.5 เราก็ใส่กราฟิกได้เรื่อยๆครับเราจะใส่ช่วงไหนอะไรจังหวะไหนก็แล้วแต่นะครับ คลิปกราฟิกก็ใส่เพิ่มเติมไปนะครับ แอนิเมชันข้อความก็ใส่ได้นะครับ นี่ เราก็ไปเลือกเลยแอนิเมชันข้อความ เราก็จิ้มดูครับแบบที่ต้องการ นี่ผมชอบตัวนี้เขาก็จิ้มไปเลยครับ คู่รัก เดี๋ยวลองพิมพ์ก่อนนะครับ คู่รัก ตัว A นี่ก็ตัวเปลี่ยนฟอนต์นะครับ ก็ไปหาฟอนต์สวยๆแต่ภาษาไทยของผมยังไม่ได้โหลดอะไรมาเท่าไหร่ก็เป็น ฟอนต์ปกติ ถ้ามันเป็นสีขาวเราสามารถเปลี่ยนสีตัวอักษรได้นะครับนี่ครับ เอาสีน้ำเงินให้ตัดกับภาพหน่อยครับ สีตัวอักษรสีน้ำเงิน การสไลด์ก็เป็นออกเป็นสี ม่วงชมพูเนี่ยครับ นี่ครับคู่รักมาแล้วเห็นไหม ก็เลือกลงได้นะครับ ทั้งคลิปกราฟิกทั้งเอฟเฟกต์การเปลี่ยนภาพแล้วก็แอนิเมชันข้อความนะครับ ส่วนมากจะกระทำได้ เฉพาะวิดีโอตัวหลักนะครับ layer นี้ต้องใช้ตัวอื่นช่วยในการทำนะครับ โอ้ย ตัดแยกไปก่อนนะครับ ส่วน ตัว โอเวอร์เลย์ นี่ก็สามารถลงได้เหมือนกันนะครับ ไหนๆก็มาขนาดนี้แล้วเดี๋ยวลองไปลงสักอย่าง ลงเฟรมภาพยนตร์นะครับ นี่เห็นไหมเราก็จะได้เฟรมภาพยนตร์ ลากมาเลยครับ ติ๊กถูกครับ เราก็ซูมเข้าซูมออกได้เป็นปกติเหมือนเดิมครับนี่ครับ นี่แล้วก็ซูมล่นมาหน่อย เราก็จะไม่ล็อกภาพนะครับนี่ ครับส่วนภาพ2เนี่ยเราจะขยายมาขนาดนี้เลยครับ นี่ ตัวบวกๆนี่ถ้า ลงพื้นที่ว่างๆก็หาอะไรลงไปนะครับ การเปลี่ยนภาพ เอฟเฟกต์นี่ เยอะแยะมากมายครับใน kinemaster งาน ทั้ง วิธีการ นี่ลงคลิปกราฟิกไปอีกอันหนึ่ง ลองเอาอันแรก เอาอันนี้แล้วกัน เบอร์5นี่ครับ ก็ล่นมาได้เหมือนเดิมนะครับคลิปกราฟิกครับนะครับ ขึ้นอยู่ที่เราแล้วล่ะครับเนี่ยครับขยับได้นะครับ จะออกมาแบบรูปแบบไหนตามสไตล์ของเรา ถ้าภาพมันเป็นอย่างนี้นะครับจะไม่เห็นหัวแล้วครับ ก็ล่นมาเหมือนเดิมครับ นี่ล่นมาเหมือนเดิม ก็ลบ ไม่ใช้ตัวล็อกภาพนะครับ ภาพแรกก็จะเป็นอย่างนี้สมมุตินะภาพ2ก็จะเต็มจอเลย พร้อมมีคลิปกราฟิกประกอบ ก็ลองไปทำกันดูนะครับ ทั้งการซูมและแพน เอฟเฟกต์การเปลี่ยนภาพ แล้วก็คลิปกราฟิกนะครับ ก็โอเวอร์เลย์เฟรมภาพยนตร์ ขอบคุณนะครับสำหรับติดตามรับชมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ